ค่ะก็มี preview นะคะตัวน้ำตาลขอนแก่นนะคะ เค เอส แอล นะคะคาดว่าในไตรมาสสามเนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยคือเจ็ดร้อยหกสิบหกล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q นะคะโดยในส่วนของการเพิ่มขึ้นของไตรมาสสามเนี่ยที่คาดว่าจะดีมากเนี่ยก็เป็นผลจากในเรื่องของปริมาณการส่งออกที่มากขึ้นนะคะโดยเฉพาะเทียบกับ quarter ที่ผ่านมานะคะเนื่องจาก quarter ที่แล้วเนี่ยมีการ ชะลอการส่งออกไปนะคะแล้วก็ยังได้รับผลดีจากในเรื่องของราคาน้ำตาลที่สูงนะคะในประมาณการยอดขายเนี่ยก็คือ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ เยียนเยียนะ quarter quarter เนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วน margin เนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะคะเนื่องจากว่าราคาขายที่ดีนะคะส่วนกลุ่มเอทานอลเนี่ยคาดในเรื่องของราคาขายเนี่ยคงใกล้เคียงกับปริมาณนะคะคงใกล้เคียงกับไตรมาสที่ผ่านมานะคะแต่ว่าลาวและกัมพูชาเนี่ยคาดว่าในไตรมาสนี้เนี่ยจะขาดทุนมากขึ้นนะคะเนื่องจากว่า ในส่วนของการขายน้ำตาลเนี่ยก็ขายไปหมดแล้วตั้งแต่ในไตรมาสสองนะคะ สำหรับเรื่องที่ยังเป็น ที่ยังเคยเป็นประเด็นในเรื่องของที่ทำให้ใน กระทบกับราคาหุ้น เค เอส แอล ก็คือในเรื่องของการเพิ่มทุนนะคะที่มีมติขอไปก่อนหน้าแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการของบริษัทเนี่ยก็มีมติงดการออกหุ้นเพิ่มทุนตรงนี้ออกไปก่อนนะคะวงเงินตรงนี้ที่มีคือขอไว้ตอนนู้นก็คือ สองพัน ล้าน เอ่อหรือเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านหุ้นนะคะเอ่อตรงนี้ก็ยกเลิกไปก่อนนะคะซึ่งคาดว่าจะไม่กระทบกับบริษัทนะคะเนื่องจากมองว่าในเวลาหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยบริษัทจะยังไม่มีการลงทุนในโครงการขนาดใหญ่นะคะส่วนที่จะก่อสร้างโรงงานแห่งใหม่ที่เลยเนี่ยก็คงจะต้องใช้เงินมากเนี่ยกว่าจะเห็นเนี่ยก็คือในปี สองห้าห้าหก นะคะอีกทั้งในส่วนของบ่อพลอยเฟสสองเนี่ยก็ลงไปส่วนไปค่อนข้างมากแล้วนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดบริษัทเนี่ยต้องการแหล่งเงินกู้จริงๆเนี่ยการออกหุ้นกู้เองเนี่ยก็ทำได้นะคะทางฝ่ายมองว่าการงดออกหุ้นเพิ่มทุนตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ตลาดคลายคลายความกังวลนะคะกับเรื่องการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนนะคะที่มีส่วนลดจากราคาตลาดรวมถึงในเรื่องของผลกระทบของจำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับในเรื่องของมาตรการเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันต่างๆที่ออกมาเนี่ยมองว่าส่งผลกระทบต่อกลุ่มเอทานอลนะคะ ต้องบอกว่าจากการปรับลดราคาน้ำมันเบนซินลงทั้งกลุ่มเนี่ยก็ส่งผลให้ปัจจุบันเนี่ยราคาขายปลีกเองเนี่ยในเรื่องของเบนซิน เก้าสิบเอ็ด แล้วก็แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเนี่ยมีราคาเท่ากันนะคะคือล่าสุดที่ดูมานี่ก็คือ สามสิบห้าบาทเก้าสิบเจ็ด นะคะต่อลิตรนะคะ จะเห็นว่าราคาผลิตภัณฑ์ทั้งสองชนิดเนี่ยที่เท่ากันเนี่ยคาดว่าก็จะมีการหันไปเติมในส่วนของเบนซิน เก้าสิบเอ็ด แทนนะคะซึ่งเป็นสินค้าที่ใช้ทดแทนกันได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมองว่าจะกระทบต่อการขายเอทานอลนะคะซึ่งเป็นเป็นส่วนผสมในการนำไปผลิตแก๊สโซฮอล์นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าน้ำมันกลุ่มเบนซินของไทยเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยห้าอย่างเนี่ยก็คือเบนซิน เก้าห้าเก้าหนึ่ง แก๊สโซฮอล์ เก้าห้าเก้าหนึ่งเนี่ยคือปริมาณการใช้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักสิบเก้าล้านลิตรต่อวันนะคะโดยขายในกลุ่มเออในกลุ่มแก๊สโซฮอล์เนี่ยใช้อยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการใช้นะคะขณะที่เก้าสิบเอ็ดเนี่ยเบนซินเก้าสิบเอ็ดเนี่ยคืออยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเอ่อทางฝ่ายก็สอบถามไปนะคะถึงตรงนี้เนี่ยทางผู้บริหารก็ว่า หากรัฐบาลเนี่ยยังไม่มีนโยบายใดๆออกมาที่สนับสนุนต่อผู้ประกอบการเองเนี่ยทางบริษัทเองเนี่ยเอ่อจริงๆในแผนของปีหน้าเองเนี่ยก็คาดว่าจะหันไปส่งออกเอทานอลมากขึ้นนะคะเนื่องจากว่าการขายในกลุ่มเอทานอลเนี่ยปัจจุบันที่ขายในประเทศเนี่ยคิดเป็นเพียงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเท่านั้นนะคะอีกทั้งก็มีการพูดถึงในเรื่องของการยกเลิกการเก็บเงินเข้ากองทุนอ้อยนะคะที่ห้าบาทนะคะเพื่อจะทำให้ราคาน้ำตาลในประเทศลดลงเนี่ยประเด็นดังกล่าวเนี่ยต้องบอกว่าไม่กระทบ อะไรกับทาง เค เอส แอล หรือว่าโรงน้ำตาลเลยนะคะเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเงินห้าบาทที่เก็บเนี่ยก็จะนำเข้ากับเงินกองทุนอ้อยและน้ำตาลเพื่อไปชำระหนี้ของชาวไร่นะคะประเด็นนี้เนี่ยมองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าคาดว่าชาวไร่คงไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกการเก็บเงินดังกล่าวนะคะ สำหรับในปี สองห้าห้าสี่ แล้วก็ สองห้าห้าห้า เนี่ยมองว่ายังเป็นปีที่ดีนะคะของน้ำกลุ่มน้ำตาลนะคะโดยในส่วนของไตรมาสสามที่ออกมาเนี่ยน่าจะดีกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้นะคะจากเปลี่ยนปริมาณอ้อยทั้งปีเนี่ยของไทยที่สูงนะคะทางฝ่ายปรับในส่วนของประมาณการยอดขายเนี่ยเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะประมาณการกำไรสุทธิเนี่ยเพิ่มเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านบาทนะคะขณะที่ปี ห้าห้า เองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคาดในเรื่องของแนวโน้มผลผลิตอ้อยของไทยเนี่ยจะเพิ่มประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่ผ่านมานะคะคาดว่าราคาขายน้ำตาลที่สูง เอ่อเทียบกับเยียนเยียเนี่ยทำให้ในเรื่องของปี ห้าห้า เนี่ยก็ยังขยายตัวได้ดีนะคะส่วนในเรื่องของตัว ปีหน้าเนี่ยเราก็มองว่าทั้งกำลังการผลิตที่บ่อพลอยเฟสสองที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทำให้กำลังการผลิตรวมเพิ่มขึ้นนะคะรวมถึงที่ลาวและกัมพูชานะคะทั้งทั้งทั้งกลุ่มเนี่ยคาดว่าปริมาณอ้อยเข้าหีบเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะประมาณการยอดขายในปีหน้าเนี่ยเรา ปรับเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ด ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะภายใต้ราคาขายเนี่ยก็คือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนต์ต่อปอนด์แล้วก็ปริมาณการขายเอทานอลที่มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนราคาขายเนี่ยคิดว่าปีหน้าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงนะคะประมาณการกำไรสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะสำหรับตัว เค เอส แอล เนี่ยก็มองว่าปัจจัยบวกที่ส่งผลกระทบต่อในด้านบวกเนี่ยต่อ เค เอส แอล เนี่ยได้ก็ได้สะท้อนเข้ามาในราคาหุ้นแล้วนะคะณราคาปัจจุบันเนี่ยทางฝ่ายปรับลดคำแนะนำจากซื้อนะคะเหลือเพียงซื้อเก็งกำไรนะคะแล้วก็ในเรื่องของ พี อี ของ เค เอส แอล เนี่ยเนื่องจากปัจจุบันก็มีตัว เค บี เอส เข้ามาเปรียบเทียบนะคะแต่ว่าเรายังให้พรีเมียมกับตัว เค เอส แอล มากกว่านะคะก็คือให้ พี อี ที่ สิบห้า เท่าเทียบเท่ากับกลุ่มอาหารนะคะราคาเหมาะสมปี ห้าห้า เนี่ยคืออยู่ที่ สิบเจ็ดบาทสี่สิบ นะคะ
สผนะคะ ราคาวันศุกร์ก็มีการปรับตัวลดลงหลังจากที่มีข่าวออกมาว่าทางสผได้ให้ ทางธนาคารหรือสถาบันการเงินหลายแห่งศึกษาความเป็นไปได้ในการเพิ่มทุนนะคะ เขาก็มีการจัด conference call ในตอนบ่ายนะคะ ก็คือพูดถึงเรื่องว่า ในการข่าวเพิ่มทุนเนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่ได้มีการสรุปออกไปในทันที เพียงแต่ให้สถาบันการเงินศึกษาในเรื่องการจะสร้างสถานะความ สถานะทางการเงินของเขาให้แข็งแกร่งขึ้นนะคะ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ย มีในปี สองห้าห้าห้า ทางตัวสผเองตั้งเป้ายอดขายปิโตรเลียมของเขาไว้ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาร์เรลเทียบเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน และในอีก ห้า ปีเนี่ยจะเพิ่มไปเป็น สี่แสนห้าหมื่น นะคะ แล้วก็จะเพิ่มเป็น เป็นในที่สุดเพิ่มจะเป็น เก้าแสน บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันนะคะในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านะคะ ก็คือภายในปี สองห้าหกสาม ตรงนี้เนี่ยก็คือมองว่า มองว่าในการที่จะขยายกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้น หรือการขุดเจาะสำรวจที่เพิ่มขึ้น ก็จะต้องมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งพอนะคะ ที่จะลงทุนในในตัวการขยายกิจการของเขานะคะ ดังนั้นเขาก็มีแผนว่าให้สถาบันทางการเงินเนี่ยศึกษาความเป็นไปได้ ซึ่งแนวทางหลายอย่างเนี่ยก็มีไม่ใช่ว่าจะเป็นการเพิ่มทุนเพียงอย่างเดียวนะคะ ที่ศึกษาไว้ก็คือมีการก่อหนี้เพิ่ม หรือไม่ก็มีการจัดนโยบายการจ่ายการปันผลใหม่ เพราะว่าอาจจะจ่ายปันผลให้ลดลงเนื่องจากมีเงินเก็บใช้ไว้ใน internal มากขึ้นนะคะ หรือบางอย่างก็คือการขาย asset ของเขาออกไป หรือการหาเงินกู้แบบกึ่งทุนนะคะ แล้วก็การออกตัว perpetual bond นะคะ หรือไม่ก็เป็นอันสุดท้ายก็คือในการเพิ่มทุน ในการศึกษาของเขาเนี่ยก็คือ เพิ่มในการที่จะมีแผนสร้างเพิ่มการเพิ่มศักยภาพทางธุรกิจของเขาก็คือมีสองอย่างก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการสำรวจและผลิตนะคะปิโตรเลียม อันที่สองก็คือขยายกิจการโดยจะเข้าซื้อกิจการใหม่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นมองในกิจการที่มีการสร้างรายได้ได้ในอนาคตนะคะ ก็เหมือนกับมีการทำ developing ไว้เรียบร้อยแล้วนะ หรืออีกอันนึงก็คืออยู่ระหว่างการพัฒนาแล้วก็เตรียมที่จะผลิตปิโตรเลียมได้ในอนาคต ก็มีการมองการ merger and acquisition เอาไว้ด้วยแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีการเข้าไปควบรวมหรือการเข้าไปซื้อกิจการ รวมทั้งการขยายธุรกิจในปัจจุบันอยู่ ก็ต้องมีการใช้ใช้เงินที่เพิ่มขึ้นนะคะ ทางบริษัทก็คงมีแนวทางที่เตรียมที่จะ มีการออกหุ้นกู้หรือการเพิ่มทุน ซึ่งอย่างไรก็ตามทางเขาบอกว่าจะมีการเพิ่มทุนยังไงต้องแจ้งผ่านผู้ถือหุ้นก่อนนะคะ แล้วก็มองความเป็นไปได้ว่าการทางเราเองก็มองว่าเป็นไปได้ที่จะมีการเพิ่มทุนนะคะเขาคงมีเขาคงมีดีลเอาไว้อยู่แล้ว แล้วก็คาดว่าจะต้องมีการลงทุนสูง ก็เลยต้องมีการเพิ่มทุนไว้ในอนาคตนะคะ ในระยะสั้นอาจจะมองผลกระทบที่ทางจิตวิทยาจากการเรื่องข่าวเพิ่มทุนนะคะ เพราะว่าในการทำธุรกิจเริ่มต้นของการที่จะเข้าไป acquisition อาจจะไม่ได้ ได้ผลตอบแทนมากในทันที แต่ใน long term เนี่ยเราก็มองยังมองว่าความต้องการในการใช้ก๊าซธรรมชาติยังมีการเติบโตสูงนะคะโรงไฟฟ้าที่มีเพิ่มขึ้นมา ถึงแม้แต่เออแม้แต่กลุ่มอุตสาหกรรมเองที่มีเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีความต้องการใช้ก๊าซเพิ่มขึ้นเช่นกันนะ long term เราเลยแนะนำซื้อนะคะ ที่ราคาพื้นฐาน สองร้อยยี่สิบหก บาทต่อหุ้นนะคะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ